นะครับ จะอยู่หลัง else นะครับ ตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างให้คุณดูนะครับ ตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้คุณดูบอกว่าเอาละเริ่มต้นจากอะไรครับกำหนดตัวแปร day นะครับกำหนดตัวแปร day ให้เป็น string มีค่าคือคำว่า Monday คือค่าคำว่า Monday เขียนเงื่อนไขครับ if day คือตัวแปรนี้ เท่ากับ ตัวหนังสือคำว่า Sunday นะครับ ถ้า day มีค่าเท่ากับตัวหนังสือชื่อคำว่า Sunday ให้บอกว่าอยู่บ้าน นอกนั้นให้บอกว่าไปทำงาน แต่คุณมาดูสิครับว่าบังเอิญมันตัวแปร day ถูกเซตให้มันเป็นอะไรครับคำว่า Monday จะอยู่ที่ตัวแปรนี้นะครับคำว่า Monday เท่ากันกับคำว่า Sunday ไหม ตัวนี้นิพจน์นี้จะ return เข้าออกมาเป็น false เมื่อเป็น false ปุ๊บ ก็ทำงานหลัง else นะครับ มันก็จะ return เข้ามาเป็นคำว่า go to work อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือกรณีที่เป็น if แล้วก็ else นะครับ เช่นเดียวกันที่ผมพูดนะครับ เช่นเดียวกันที่ผมพูด มันอาจจะมีเงื่อนไข else if มันอาจจะมีเงื่อนไข else if อีก else if ก็คือนะครับ หลังจากที่มันผิด จะตัดสินใจอะไรต่อไหมนะครับ มันก็มีหลาย condition ไงครับ เอาละเริ่มต้นจาก if 1ทำงานกับ condition 1นะครับ if 1ทำงานกับ condition 1 if 2อันนี้ทำเมื่อถูกนะครับ จบไป แต่ else แล้วก็ตามด้วย if หมายความว่ามันมี condition เพิ่มเติมก็คือทำงานกับ condition 2 ถ้า condition 2 ถูกก็ทำงานนี้ แต่ถ้า condition 2 ผิด มันก็มีอะไรครับ มันก็มี else if อีกนะครับ และทำงานกับ condition 3 นะครับทำงานกับ condition 3 ถ้า condition 3 นี้ถูกก็ทำงานตรงนี้ แต่ถ้าทั้งหมดนะครับ เป็นเท็จก็มาทำงานที่ condition ไม่ใช่ condition ครับทำงานหลัง else ก็คือตัวสุดท้ายนี้ ถ้าทุก condition are false หมายความว่า if all condition are false หมายความว่าถ้าทุก condition เป็นเท็จก็ทำงานหลัง else นี้ทีเดียว มันก็จะเป็นเหมือนน้ำตกนะครับ if else if else if else มาเรื่อยๆ แบบนี้ก็เป็นน้ำตกอยู่ 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกทำงานกับ condition ที่ 1 ชั้น 2 ทำงานกับ condition ที่ 2 ชั้น 3 ทำงานกับ condition ที่ 3 นะครับ ก็ลงมาแบบนี้ อย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็นถ้าตรงนี้เป็นเท็จก็มาเขียนเงื่อนไขนี้อีก ถ้าตรงนี้เป็นเท็จก็มาเขียนเงื่อนไขถ้าตรงนี้เป็นเท็จก็ทำงานตาม or เท็จนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็นจริงก็ทำงานตามเงื่อนไขของเท็จเท็จเท็จจริงนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นจริงก็ทำงานเท็จแล้วก็จริงของตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นอันแรกก็จบ ดังนั้นก็เป็นเหมือน 3 ชั้น ถ้าแล้วแต่ condition ที่คุณเขียนนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ รับค่าเข้ามา 1 2 3 4 นะครับ และอื่นๆนะครับ ถ้าที่รับค่าเข้ามาเป็น 1 ให้ทำงานอะไร แต่ถ้าไม่ใช่มันเป็น 2 ไหม ใช่ให้ไปทำงาน แต่ถ้าไม่ใช่เป็น 3 ไหม ไม่ใช่ 3 แล้วเป็น 4 ไหม ไม่เป็น 4 งั้นคุณก็ทำ or อะไรครับ or false ก็คือไม่ใช่ 1 ไม่ใช่ 2 ไม่ใช่ 3 ไม่ใช่ 4นึกภาพไหมครับ ดังนั้นถ้าเขียนลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเรารับค่าเข้ามาเป็นปุ่ม 1 ปุ่ม 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม 4 มีชื่ออยู่แล้วนะครับ ก็ส่งชื่อเข้าไปยังอะไรครับคำสั่งลักษณะอื่นครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ switch นะครับ switch statement นะครับ switch statement เป็นตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวสุดท้ายว่าไอ้คำว่า switch statement หมายความว่าถ้า syntax มัน ถ้านะครับ ถ้าตัวแปร ที่เราดำเนินการ ไม่ใช่ condition เลยนะครับ ถ้าตัวแปรที่เรารับหรือตัวแปรที่เราจะดำเนินการนั้น มันมีค่าเท่ากันกับอะไรครับ เท่ากันกับ ค่าใดค่าหนึ่ง ให้มันกระโดดไปทำเลย กระโดดไปทำงานตามคำสั่งนั้นๆ มันก็จะกลายเป็นการแก้ไขปัญหานะครับ if else if else condition ที่มันยาวๆ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น syntax มันเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> switch แล้วก็ variable นะครับ switch และ variable switch คือคำสั่ง variable นี้มันเป็น actual value เป็นค่าจริงๆครับ อย่างเช่น ตัวแปร num นะครับ ที่มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือ actual value ที่ไม่ใช่นิพจน์ ไม่ใช่นิพจน์ที่เป็น condition ตัวนี้นะ มีค่า อย่างเช่น Monday Sunday 1 2 3 4 แบบนี้ครับ ไม่ใช่แบบนี้ นี่ไม่ใช่แบบนี้ ตรงนี้เป็น condition คุณจะสังเกตเห็นตัวนี้ ก็คือเท่ากับเท่ากับแปลว่าเท่ากันไหม ถ้า day เท่ากัน นะครับ ถ้า day เท่ากัน มันก็เป็นจริง อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาละแต่ตัวนี้เป็น variable ที่เป็น value นะครับ แล้วก็มี case นี่คือคำสั่งนะครับ switch case switch case switch case default แปลว่าอื่นๆ หรือนอกจากนั้น ที่ไม่ใช่เคสเบอร์ 1 ไม่ใช่เคสเบอร์ 2 ไม่ใช่เคสเบอร์ 3 ถ้า variable ตัวนี้เป็นหมายเลขปุ่ม เช่น 1 2 3 และอื่นๆ นะครับ เราก็มาดูสิว่าอ้าวละถ้า variable ตัวนี้มีค่าเป็น value 1 ให้ทำงานตามที่มันมีค่าเป็น value 1 แต่ถ้ามีค่าเป็นเลข 2 ให้ทำงานที่มีค่าเป็นเลข 2 แต่ถ้าทำงานเป็นเลข 3 ให้มีค่าทำงานตามบล็อก คำสั่งที่ 3 นะครับ แล้วถ้าไม่ใช่ 1 2 3 ก็มันจะทำงานตามตรงนี้โดยอัตโนมัติคำว่า default นะครับ ส่วน match ก็คือคำสั่งที่คู่กันกับเอาไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่คำสั่งนะโทษที มันเป็นตัวหนังสือที่บอกว่าโค้ดจะถูก execute ถ้า none of other case match หมายว่ามันจะทำงานเมื่ออะไรครับ เมื่อมันไม่ match กับอะไรเลย ก็คือทำงานที่ default เช่นกดเลข 5 เข้าไปอย่างนี้ครับ ใช่ 1 ไหมนะครับ ใช่ 1 ไหมเลข 5อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ 2 ไหมไม่ใช่ ใช่ 3 ไหมไม่ใช่ งั้นก็เลข 5 ก็กระโดดมาที่ default ไปเลยนะครับ ก็คือมาทำงานตาม default ที่ไม่ใช่ 1 ไม่ใช่ 2 ไม่ใช่ 3 นะครับ แต่อย่าลืมครับว่าแต่ละช่วงนะครับ ให้เจอคำสั่งเบรกด้วยนะครับ เบรกแปลว่ากระโดดจบออกมาเลย เบรกแปลว่า หยุดการทำงานให้กระโดดมาทำงานหลังอะไรครับ หลังเครื่องหมายปีกกานี้ ได้เลย เช่นเดียวกันครับกับเมื่อมันเท่ากับ 2 มันก็เริ่มต้นตั้งแต่บรรทัด 1 บรรทัด 2 บรรทัด 3 มาเจอบรรทัดเบรกปุ๊บก็กระโดดหลุดออกมา เช่นเดียวกันมาเจอบรรทัดเบรกปุ๊บก็กระโดดหลุดออกมา แล้ว default จำเป็นต้องเขียนเบรกไหมไม่ต้องเขียนครับ เพราะมันอยู่ที่ตัวสุดท้ายอยู่แล้ว ยังไงมันก็กระโดดมาหลังเครื่องหมายปีกกาอยู่แล้ว เนื่องจากมันเป็นบรรทัดสุดท้ายของการทำงานนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น switch case มันก็อะไรครับทำงานตามค่าที่ถูก assign นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาเซตตัวแปรชื่อ day นะครับเขาเซตตัวแปรชื่อ day มีค่าเป็น Tuesday นะครับ และก็ให้ switch day switch ตามค่าของตัวแปร day แปลว่า switch หรือกระโดดไปทำงานตามค่าของตัวแปร day case Sunday ให้ทำอะไร แล้วก็ break case Monday ให้ทำอะไร แล้วก็ break case Tuesday ให้ทำอะไร แล้วก็ break case Saturday ให้ทำอะไร แล้วก็ break default อื่นๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นค่าของมันเป็น Tuesday มันก็บอกว่า match กับเคสนี้ นะครับ เพราะค่าของ day คือ Tuesday นี่ครับ day นะครับ ตรงกับ Tuesday นะครับ มันก็ทำงานตรงนี้ว่า a walk in the garden นะครับ เขียนคำสั่งบนหน้าจอเสร็จก็กระโดดออก ออกไปไหนครับ ก็หลุดออกมาที่หลังปีกานี้ นะครับ คุณเอาไว้ทำเมนูก็ได้ครับ คุณไว้ทำเมนูเป็นเมนูทางเลือก มันจะเป็นการลดทอนคำสั่ง if else ที่มันลองหรือมันยาวๆ เพราะเราวัดจากค่าอะไรครับ value ของมันเลย